สวัสดีครับเพื่อนๆ มาดูพัฒนาการของอัลฟานะครับ ครบเจ็ดเดือนเนี่ยเขาจะลอง จับถือขวดนมกินเองนะครับ ดูนะครับ เขาจะถือกินเองนะครับ เขาโตเป็นผู้ใหญ่ขึ้นนะครับ เห็นไหมครับ เขาจะเริ่มจับจับกินเองได้บ้างแล้วนะครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้เขากำลังงงครับ ว่าเขาจะทำไงต่อดีครับ ดูดไงลูก ดูดขึ้นไป ถ้ามันเตี้ยไปหนูก็ยกอย่างนี้ขึ้นมาไง ยกเป็นเนี่ย ไหนหนูดูดอยู่ใช่ไหม เออ เออ เฮ้ เมื่อวานไปวัคซีนมาไข้หวัดใหญ่นะ เดี๋ยวเดือนหน้าอีกหนึ่งเข็มนะครับ เห็นไหม ได้วัคซีนมาปุ๊บฉลาดขึ้นเลย ถือขวดนมเองได้เลยเฉยเลย เห็นไหม มียกขึ้นเห็นไหม ฮะ ฮะ มีพัฒนาการเฉยเลยอ่ะ นี่เป็นเพราะวัคซีนหรือเปล่าครับเนี่ย หืม ดูไปเรื่อยๆลูก นี่จับได้จริงเหรอเนี่ย ฮะ เออ เนี่ย เห็นมีการกระดกยกขึ้นด้วยนะ แบบ ยกให้แบบสูงๆขึ้นมาเลยลูก ยกสูงๆ เออ ดูดไป ค่อยๆดูด เออ เห็นไหม ยกสูงๆได้ด้วย นี่ บางทีหลุดปากก็ค่อยๆจับเข้าปากได้ นี่เห็นไหม เก่งจังเลยอ่ะ หืม เก่งจังเลย เอาดูดิ นั่งกินนี่ฮะ ไขว่ห้างกิน โอ้โห เท่อะ อันฟ้าโคตรเท่เลยอะลูก หืม อืม เนี่ย นี่ถือกินเองจริงอะเนี่ย ไม่ใช่เล่นๆ นะ นะ ครบเจ็ดเดือนแล้วนะเนี่ย แป๊บเดียวเอง ดูดิ ตัวโตแล้วเนี่ย ดูดิ นั่งไขว่ห้างกินเท่สุดๆเลยเห็นไหม เห็นไหม หนูนี่เท่สุดๆเลยนะเนี่ย หืม เห็นพี่อีทีไหม กินไปเรื่อยๆนะ จับได้ เห็นไหม เริ่มจับกินเองแล้ว เห็นไหม เริ่มจับกินเองแล้ว นี่ เห็น ถ้ากินไม่ได้ทำไงลูก ยกสูงสูง นะ ไม่ต้องปรบมือ ยังไม่ต้องปรบมือ เออ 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 กินเก่งขึ้นเรื่อยๆนะ นะ เริ่มกินนมสูตรสองนะ วันนี้ผสมนมสูตรสองเลยนะครับ คุณหมอบอกให้ค่อยๆผสมนะ เพราะว่าเดี๋ยวอึแข็งเกินไป อ่ะ ดึงออก ดึงออก ดึงเข้าเป็นเปล่า เนี่ย ดึงเข้าดิลูก ดึงเข้า ดึงเข้า อืม ทำได้ไหม ทำได้ไหม เออ เก่ง <laughs> ดึงเข้า เละหน่อยดึงนะ เดี๋ยวไปเช็ดให้ กินต่อ เอ๊ะ อ่ะ ดึงออกอีกแล้วเหรอ โชว์ดึงออก อ่ะ ดึงเข้าสิ ดึงออกก็ดึงเข้า เออ เข้าปาก เอ๊ะ เอ๊ะ เรากินเองได้นะ ต่อไปก็ไม่ต้องช่วยแล้วใช่ป่ะ เอ๊ะ ไม่ต้องช่วยแล้วนะ ต่อไปอ่ะ อ้าว หลุด อ่ะ อย่างเงี้ยยากละ อย่างงี้หนูทำไม่เป็นแล้ว อ่ะ เดี๋ยวป้าปีช่วย นี่เอามือข้างนี้นี่ซ้อนล่างหน่อย อ่ะ อ่ะ ทางนี้จับนี้ลูก เออ เออ กินต่อ น่าจะอิ่มไหมอ่ะหนูกินเมื่อกี้กินไปแล้วหมดขวดนึงแล้วอ่ะหนูกินต่อเฉยเลยอ่ะ อืม ทีละห้าออนไม่พอแล้วแหละมันต้องทีละหกละ ใช่ไหม อ่าอ่าเคี้ยวเล่นแล้วแสดงว่าอิ่มแล้วก็น่าจะอิ่มแหละเมื่อกี้กินไปแล้วขวดนึงอ่ะ อืมเนี่ยเคี้ยวงึบๆแล้ว ดึงขวดมาเคี้ยวงึบๆแล้ว แสดงว่าอิ่มแล้วนะ อิ่มนะ จะลองจับอีกทีไหม จับเองจับเข้าปากให้เป็นดิอ่ะจับอย่างนี้ อ่ะถ้ากอดนี่นี่ถ้ากอดขวดเหล้าเมา อ่ะทำไม่ได้อ่ะจับไม้ทุกอ่ะ ได้ไหมอย่างนี้ได้ไหม เออ เคี้ยวเล่นอย่างเงี้ย เนี่ย เนี่ยพัฒนาการวันนี้ เริ่มจับขวดยกฮะหรือจับยกเออ ยกมาเคี้ยวก็ยังดีใช่ไหม อ่ะแค่นี้นะสวัสดีครับ